สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรครับ
สุโขทัยครับ
ว้าสุโขทัยนะครับ ผมมาครั้งแรกเลยสุโขทัยเรามาพักกันที่โรงแรม โรงแรมอะไร โรงแรมอะไรคุณแม่ โรงแรมอะไรวะ
เลเจนด้า
เลเจนด้านะครับสุโขทัยนะครับ ผมเรามาแบบ road trip เราขับรถมาแล้วก็หากันแบบสดๆเลยแล้วมาได้โรงแรมนี้นะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะมาก เมื่อกี้ผ่านมามีน้ำท่วมตามถนนด้วย เดี๋ยวแต่ตอนแรกนี่เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอินก่อน นะครับ เราอยากเห็นห้องพัก ตื่นเต้นละ ว้าว ว้าว อะไรเนี่ย
ขวดมา
เอาขวดทิ้ง เอ้า
เอาบอกให้เอาขวดทิ้ง
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ
เอาแยกแล้ว
แยกขยะ เอาใหม่ ว้าว มีน้ำด้วย มีน้ำด้วย มันมีความเป็นสุโขทัยแบบนี้นี่เอง ไม่เคยมาเลย เพิ่งมาครั้งแรก ตื่นเต้นเลย นะ ไม่เคย ไม่เคย นี่ น้ำฝรั่ง มาชนแก้วกัน มีความเป็นแบบว่าโบราณมากๆ ห้องพักมีความลึกลับนิดนึง
สวยไหม
ว้าว แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วครับผม 212 คือเลขห้องของเรานะครับ เรามาดูบรรยากาศห้องก่อน เพราะเรามีเวลาน้อย เราต้องรีบออกไปนอก เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงน้องตินสบายไหมห้องพักเย็นมากนะครับผมเดี๋ยวเรารีบรีวิวก่อนดีกว่าเพราะวันนี้วันเสาร์เรามานะครับเขามีตลาดพิเศษอยู่ตรงอุทยานด้วยแต่เขา2 ทุ่มเขาก็เงียบแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นเราก็รีบรีวิวเพราะตอนนี้มันจะ6 โมงแล้วโอเคเริ่มจากอะไรครับน้องตินอันนี้คือเตียงทำไมยับอย่างนี้ อ๋อที่กระโดดเมื่อกี้เตียงนะครับนี่เขาเอาเตียงมาชนกันให้เพราะว่า มันจะได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเตียงเสริมราคา700 บาทเพิ่มเติมเนาะ วันนี้วันเสาร์ราคาก็จะอีกแบบนึงอันนี้ทีวีเป็นสมาร์ททีวีไหมลองดูสิฮะลองดูอันนี้คือรีโมท
ไม่ใช่เลย
ฮะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่หรอ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะโอเค ฟ้ามาดูมินิบาร์มินิบาร์มีอะไรบ้างมีประมาณนี้นี่นะ แล้วก็ในนี้กินได้ไหมฮะ ไม่ได้45 บาทถ้าเป็นโค้กเปิดก็ป้องป้องได้เลยนะครับนี่ อะไรเนี่ย
ชุดไทย
ชุดไทยอ๋อเสื้อเขาน่ารักมากแบบสุโขทัยเลย มีพี่เป่าผมให้ด้วย เมนู room service โอ้ยห่อหมกปลาช่อน215 บาทนี่เมนู recommend โอ้มีหลายอย่างนะน่ากินมาก นี่เมนู room service แล้วก็ที่นี่ก็มีสปาด้วยนะ massage เปิด 10 โมงเช้าถึง 2 4 ทุ่มนะครับผม last order ตอน 3 ทุ่มนะครับราคาก็400กว่าบาท60 ชั่วโมงมีไทย massage อะไรเงี้ย450ก็ไม่แพงมากเนาะ ฮะแล้วคุณแม่ชอบไหม แล้วดูความเป็นสุโขทัย นะครับห้องนี้จริงๆมันไม่ใช่เป็น terrace นะแต่พี่เขาบอกว่าเขาอัปเกรดให้เราเป็นห้องแบบ terrace ก็อีกราคาหนึ่งปกติห้องนี้ก็ราคา 3,000 กว่าบาทใช่ไหมแต่ที่ดูราคานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาต่างๆนี้ก็ต้องไป search ตามหน้าเว็บไซต์ทีนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะช่วงเวลาที่เรามานะฮะเขาให้ระวังยุง ช่วงนี้ฝนตกมันเรื่องธรรมดา และนี่ก็คือระเบียง ฟับเปิดออกไปเป็นยังไงระเบียงหลังห้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเรา เข้าไปดูห้องน้ำดีกว่าพอดีเมื่อกี้ติดขัดนิดนึงน้องตินเข้าไปปล่อยระเบิดไปเข้าไปดูห้องน้ำรีวิวห้องน้ำต่อฮะกดหรือยังกดแล้วนะไป และนี่ก็คือห้องน้ำของโรงแรมนี้ เวลคัม <coughs> สำลักเลยนี่นะครับอุปกรณ์เขาก็มีให้โอ้ที่นี่ยุงเยอะก็บอกเขาเลยมี soft gel ให้นี่นะครับ เป็นฝักบัวนะครับ นะมีเจลให้เรียบร้อย โอเค ก็สรุปว่าไทยนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำไม่เป็นไรเพราะเรามันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผม หลังจากที่เรารีวิวห้องพักไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเดินเที่ยว รอบๆนะครับ เดี๋ยวนี่ตอนนี้เราไปไหนนะ ไปอุทยานข้างๆ มันห่างจากโรงแรมแค่1 กิโลนะครับ ลองมาดูว่าใกล้ๆเนี้ยมันมีอะไรนะครับผม ไปตามมาก่อน ว้าว ตอนนี้ไฟเขาเริ่มติดแล้วที่โรงแรมแห่งนี้ดูดิ มี gimmick unique unique น่ารักมาก ไฟโรงแรม ดูน้ำมันเยอะมากเลยอะ แต่น้องบอกว่าที่นี่ไม่เคยน้ำท่วมล้น มันท่วมอยู่ในเมืองอย่างเดียวนิดนึงนะครับปลอดภัยเขาบอก นะ ถ้าแม่รู้แม่คงตื่นเต้น แม่ <laughs> ชง และสำหรับคืนนี้นะครับ เราก็มากินข้าวที่ร้านอาหารของเขานี่แหละนะครับ ผมกินอะไรแบบง่ายๆนะครับคุณแม่สั่งเรียบร้อย ก็สำหรับร้านที่เรามากินข้าวมื้อนี้ก็คือเราอยากจะชิมแค่ว่ารสชาติร้านอาหารเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพรุ่งนี้เช้าอาหารเช้าก็จะอยู่ที่ห้องอาหารนี้เหมือนกันนะนี่คือบรรยากาศ นะตอนนี้นั่งกันอยู่ริม ฝั่งโขงเอ้ยไม่ใช่ ริมน้ำ นะครับ แต่ตอนนี้มันมืดละ แล้วก็เดี๋ยว2 ทุ่มนะครับ จริงๆมันมี1 ทุ่มด้วย1 ทุ่มกับ2 ทุ่มเขาจะมีการแสดงโชว์ตรงเวทีด้านหน้านี้ด้วย แล้วตอนนี้นะครับผมพวกเราก็กลับมาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับผมคืนนี้ก็สภาพย่ำแย่นะครับผมทานอาหารที่โรงแรมตอนกลางคืนไปเดินอุทยานนะครับผมประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินอาหารเช้านะครับลองมาดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับสำหรับทริปมาเที่ยวสุโขทัยในครั้งนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจไปสุโขทัยเราจะไปถึงเชียงใหม่เชียงอะไรนู่นนะแต่ว่าเราไม่ได้แผนแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับผมโอเครีวิวโรงแรมที่นี่โรงแรมอะไร เลอ อะไรวะ เลออะไรวะ เลเจนด้าลืมทุกทีเลยเออนั่นแหละโรงแรมเขานั่นแหละตามนั้นเลย โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เราพักกันอยู่ที่โรงแรมเลเจนด้านะครับสุโขทัยนะครับผมซึ่งใกล้ๆกับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ แล้วก็ด้านข้างของโรงแรมก็จะมีสิ่งนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นวัดนะครับผมตอนนี้พ่อดินอยู่ที่วัดช้างล้อมนะครับ สุโขทัยด้วยนะครับเช้านี้เปิดคลิปที่นี่นะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวสุโขทัยก็ลองมาพักที่โรงแรมนี้ได้นะครับสำหรับเช้านี้เราจะไปไหนตอนนี้รอคุณแม่คุณลูกเขาตื่นก่อนนะครับผมเช้านี้ ที่โรงแรมนี้เราจะพาไปทานอาหารเช้า เราดูในรีวิวมาเขาบอกว่าอาหารเช้าเยอะและดีมากนะครับผมก็ลองมาดูนะครับว่าอาหารเช้าจะเยอะและดี แค่ไหนนะครับผมเราไม่ทราบนะครับผมอันนี้บอกก่อนว่าเราอยู่สุโขทัยเราอาจจะไม่ไปเทียบกับจังหวัดที่เป็นนักเมืองท่องเที่ยวเยอะๆนะครับผมพ่อดินเลสเปกไว้ว่าแค่แบบว่าพอมีของกินนิดหน่อยก็พอนะครับลองมาดูนะครับผมแต่ว่ารีวิวเขาบอกว่ามันเยอะมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราชมบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปรับคุณแม่คุณลูกอีกทีหนึ่งนะครับเราไปทานอาหารเช้ากันนะครับผมไป พ่อดินพาเที่ยวครับผมโรงแรมนี้ห้องหลับสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยบอกเลยโอเคครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อาหารเช้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตักอาหารเช้ากันก่อนนะครับ โอ้โห ไม่รอกันเลย ตักมาอย่างรวดเร็วมาก
โรงเรียนลูกกินส
น้องตินกินิอะไรบ้างเนี่ย ฮะอร่อยไหมเช้านี้ ฮะ และนี่คืออาหารเช้าของพวกเราในวันนี้สำหรับรี ที่นี่นะครับรีสอร์ทที่นี่โรงแรมนี้มีข้าวต้ม นะครับ แล้วก็มีของกินแบบอาหารไทยๆ ส่วนพวกอมเลตอันนี้เขาก็มีให้มีชีสให้นะครับ เพราะที่นี่ก็มีต่างชาติ แต่เราจะได้บรรยากาศแบบเหนือๆแบบนี้เกือบเข้าเหนือ สุโขทัย นี่คุณแม่เขาบอกว่ามาถึงที่นี่จะต้องกินขนมครก สุโขทัยนี่เขาทำครกกันสดๆเลย คุณแม่ลองชิมดู คุณแม่เป็นยังไงบ้างสำหรับอาหารเช้าที่นี่
ปกติ
ปกติ นะครับผมถ้าเทียบกับโรงแรมเชนใหญ่ ๆ ก็ไม่ต้องเทียบเพราะว่าก็คืออันนี้เป็นโรงแรมแบบว่า สไตล์แบบไทยๆพื้นบ้านอาหาร
พื้นบ้าน
แต่ก็ถามว่ามีครบไหมครบนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็มีเอามาลงอมเลตมีชีสให้นะครับมีสลัดมีอาหารไทยนะน้องติน
ก็ครบ จริงๆ จริงๆวันนี้ก็ดูแบบ ลูกค้าไม่เยอะเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าเขาจัดบุฟเฟ่ต์ให้
ดูนั่งชมบรรยากาศด้านหลังริมธารานะน้องตินไปกินอีกรอบไปไป โอเคครับผมวันนี้เราปิดคลิปกันอยู่ในห้องพักดีกว่า น้องตินเก็บของเสร็จหรือยัง คุณแม่ทำอะไรอ่ะ ขโมยอะไร เคลียร์ตู้เย็น โอเคนะครับ เราอยู่กันที่โรงแรม Legendha Sukhothai นะครับผมดูนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวทางเหนือเราเป็น road trip นะครับ ขับมาแบบไม่ต้องจองนะครับ ไม่ใช่จองบนรถนะครับ ไม่ได้เลือกมาว่าอะไรตรงไหน แล้วก็โรงแรมนี้โอเค ถือว่าดีอาหารเช้าก็ได้อยู่ก็กินอิ่มอยู่นะครับ นอนหลับสบายนะครับ ใกล้วัดวาอารามนะครับ ที่เราไปเที่ยวฝาก ใกล้ที่เที่ยวเลย ฝากเพื่อนๆนะครับใครมาสุโขทัยก็ลองมาเอาที่นี่เป็นที่พักก็ได้เนาะนะราคาก็ไม่ได้แรงแซงทางโค้งเท่าไหร่นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นสมาชิกพ่อดินพาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมสุโขทัยนะครับ เที่ยวเหนือเรายังไปกันต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้เราจะลง EP วัดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางแถวนี้ก็มีวัดโบราณวัดเก่ากันค่อนข้างจะเยอะนะครับดูว่าพ่อดินจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ผมพาน้องตินเข้าวัดบ้าง เด็กๆ เข้าวัดกันเยอะๆนะครับผมโอเค ไปถ่ายรูป
สายลมแห่งรักพัดมา ขอจงอย่าพารักไป อย่าพัดให้เธอ ห่างไกลให้เราห่างกัน หากลมได้ยินหัวใจ ขอจงเมตตาบ้างสักครั้ง ให้รักได้อยู่คู่กัน ให้เธอได้อยู่คู่ฉันตลอดไป